หลังจากที่แม่ออกเพลงบวดน้อนไปนะคะ ก็มีคนถามว่าบวดน้อนคืออะไร ไม่เข้าใจนะคะ เอ้ยโอ้ย แม่จะพูดยังไงดี เอาเนื้อเพลงนะ มันก็พูดว่าบวดน้อน บวดน้อน อยากใส่ชุดบิกินี่ใครอยากเซ็กซี่ลูกต้องบวชน้อน บวชน้อน บวชน้อน จัดฮวงจุ้ยให้ถูกที่โงเฮงดูดีลูกต้องบวชน้อน บวชน้อน บวชน้อน พอมแพมแล้วหมดราศีต้องจัดทรง ลูกต้องบวชน้อน บวชน้อน บวชน้อน มองซ้ายมองขวาดีๆ เดี๋ยวบวชผิดที่แล้วมีดบาดนอน มันยังไม่ชัดเหรอคะ โอ้ยแม่จะอธิบายอย่างนี้มันพูดได้เหรอ คือว่านอนนะคะ มีเราแล้วก็มีนอน พอเราจะไปเที่ยวทะเลอ่ะ แล้วเราจะใส่บิกินี่อ่ะ นอนเนี่ย เราเราต้องต้องต้องบวชนอนไง โอ้ย โอ้ย นอนนะคะ บวชนอน บวชนอน จะใส่บิกินี่ต้องบวชนอนไง พอมแพมแล้วหมดราศีไง เออ แต่ก็ระวังแบบไม่อยากให้ใช้ใบมีดโกนไง เดี๋ยว เดี๋ยวบาดนอนนะคะ โอ้ยโถ่เว้ย